สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิตติครับ วันนี้มานี่เลยครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองอุตรดิตถ์มาจาก พิษณุโลก ก่อนจะถึงตัวเมือง อุตรดิตถ์นี่เจอร้านคนใต้เลยครับ ชื่อร้านครัวใบเหลียง อ่าใบเหลียงนี่ขึ้นชื่อในภาคใต้นะครับ ข้าวแกงใต้ขนมจีนกาแฟชุมพรครับท่านผู้ชมอ่ะเราไปชิมกันดีกว่า นี่ให้ดูป้ายให้ดูป้าย นี่ฮะข้าวแกงขนมจีนกาแฟชุมพรใหญ่โตมากเลยท่านผู้ชมโอ้โหนี่ใหญ่ขนาด ร้านใหญ่มากร้านใหญ่มากๆเข้ามาในร้านแล้ว นี่ดูป้ายด้วยก่อน มีหมูหวานด้วย อ่ะแกงเรื่องก็มีแกงเรื่องลูก <laughs> สตอผัดหมู นี่ฮะข้างล่างฮะกัวกลิ้งหมูสับ นี่หอยหอยหอย หอยแกงหอยใบชะพลู หวัดดีครับ หนูหวัดดีคนใต้ไหมถามจริง
อ๋อ คนใต้ไปลำปางค่ะ ตอนนี้อยู่ลำปางค่ะ
เหตุผลคือเขาเซ้งร้านให้เราเหรอ
เปล่าค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวก็มาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมาอ๋อเจ้าของร้านเป็นคนใต้ใช่ไหม
ใช่
มีหน้าล่ะมันจะอ่าเขาพูดมาดิสั่งอาหารหน่อย มีอะไรแปลกๆมาก
อ่าสตอกับใบเหลียงยังไม่มานะ
สตอใบเหลียงไม่มาไม่สมชื่อร้านเลยร้านใดร้านไหนครัวใบเหลียงข้าวแกง ข้าวแกงใต้ฮะเพื่อความสะดวกโปรดบริการตัวเองนี่ชำระเอินก่อน ก่อนกิน
คั่วกลิ้งแกงคั่วพี่โฟ
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง เอาแกงอะไรเนี่ยที่มันเป็นกะทิอะไรเนาะหม้อที่ห้าอะไรนะ ถาดที่ห้า
สามสี่ห้า ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ่านั่นแหละ
มีแกงหอยใบชะพู
อันนี้ยอดมะขามอ่อนกับแกงส้ม คนใต้นะครับร้านคนใต้อยู่ในอุตรดิตถ์กับก่อนจะเข้าเมืองอุตรดิตถ์ประมาณห้าโล นี่กิตติสัญญาแล้วว่าจะเอา เอาร้านแกงคนใต้มาว่านะจะจะแน่ที่สุดแต่ว่าที่ยืนตรงนี้คือคนคน
มี
จังหวัด
มีต้มไก่ขมิ้นกับมะระผักกาดดองค่ะ
อุตรดิตถ์ใช่ไหมครับ อุตรดิตถ์ใช่ไหม
คนอุตรดิตถ์ค่ะ
ไอ้ยาคนอุตรดิตถ์กับท่านผู้ชมนี่ไง อ่า
แกงเหลืองอย่างเดียว
แกงแกงแกงกะเอ่อแกงส้มปลาอะไรอ่ะ
เป็นปลาดุกค่ะ
แกงปลาดุกกับ หน่อไม้
เป็นยอดมะพร้าวกุ้งแห้ง
ยอดมะพร้าวจ้ะ
เสียดายใบเหลียงไม่มีตามชื่อร้านนะ อ่ะไปเจอที่ร้านแล้วกัน ต้มถีหน่อไม้ กับกุ้งแห้ง ตรงไหนนะ อืมรสชาติของตายถึง จะได้จะได้น้ำพริกก่อน ดีไหม น้ำพริก แป๊ดอย่างเดียวน้ำพริก น้ำพริกแป๊ดอย่างเดียว จ่ายเกยอะไรเกย เกยเกยจังหวัดเลย ชุมพรเนอะ ซึ่งไอ้ร้านนี้ เจ้าของร้านคนจังหวัดอะไรอ่ะ คนชุมพร ข้าวแกงคนชุมพรครับรสชาติ ก็อาจจะต่างกับแกงหนาก้อนแล้วก็ปัตตาลุงแต่เวลาเพื่อนๆมา จังหวัดอุตรดิตถ์นะแต่ด้นเส้นมาจากไอ้พิษณุโลกเก้าอุตรดิตถ์ห้าโลครับ นี่ มองซ้ายมือ เขารสชาติแกงใต้ แต่ว่า ของคนชุมพร นะแกงใต้ครัวใบเรียงครับ อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งกันนะ เดี๋ยวจะห้าร้านแกงใต้ทั่วประเทศไทยนะว่าน่าจะแน่มากที่สุดวันนี้ลาก่อนครับท่านผู้ชมกินก่อนครับสวัสดีครับ